ก็เป็นยี่ห้อคูโบต้า รุ่น เอส พี ดับเบิลยู สี่แปด ซี Plus ครับ รุ่นนี้ผมซื้อมาได้ หก ปีเข้าปีนี้แล้วนะครับ แต่ต้นของเขาก็จะสูงช้านิดนึงนะครับ วันนี้เขาอายุได้ สิบเจ็ด วันนะครับนี่ครับ สิบเจ็ด วันพร้อมปลูกนะครับ พร้อมปักดำเลยนะครับ สี่แถวสี่แถวเป็นแถวเป็นแนวไปเลยครับ ถ้าพันอายุสิบกว่าวันนี้ติดง่าย แต่กอไวครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาช่วยกันดำนาอีกเช่นเคยครับ รับจ้างดำนาครับ กับรถคูโบต้าแบบเดินตามแบบสี่แถวของเราแบบนี้นะครับ มาถึงก็พื้นที่แปลงนาน้ำเยอะครับ เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อระบายน้ำออกครับ ก็เอากล้าพันธุ์ใส่ รถไว้รอครับ แล้วก็รอน้ำแห้งนิดๆนะครับ ก็จะปักดำได้นะครับ นี่ครับมาดูรถของเราครับท่านผู้ชมที่ใช้รับจ้างกันเป็นประจำนะครับ ก็เป็นยี่ห้อคูโบต้า รุ่น เอส พี ดับเบิลยู สี่แปด ซี Plus ครับ รุ่นนี้ผมซื้อมาได้ หก ปีเข้าปีนี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขามีรุ่นใหม่มาแล้วครับ แต่ระบบการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นโฉมใหม่นะครับ ของเรานี้หกปีให้หลังเป็นโฉมเก่าไปแล้วนะครับ แต่ก็ทำงานดีไม่มีปัญหาครับ ใช้รับจ้างได้ หก ปีเข้ามานี้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ผมก็จะปักดำที่นาแปลงนี้ครับ ให้ดูกันกว้างๆเลยนะครับ ที่นาแปลงนี้เจ้าของบอกว่ามีพื้นที่ประมาณสามไร่นะครับ อยู่หลังกระท่อมโน้นอีกสองแปลงเล็กๆนะครับ ตรงนี้สี่แปลงใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้ มาถึงผมก็ได้หากล้าพันธุ์ข้าวมาวางที่ที่คันนาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมครับของลูกค้ารายนี้ให้ผมเพาะให้แล้วก็ มาปักดำให้ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ เป็นกล้าพันธุ์ของ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ผมสังเกตเมล็ดดูนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ เจ้าของก็ไม่บอกพันธุ์ว่าพันธุ์อะไรนะครับ แต่ผมสังเกตดูครับ เหมือนข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ แต่ต้นของเขาก็จะสูงช้านิดนึงนะครับ วันนี้เขาอายุได้ สิบเจ็ด วันนะครับนี่ครับ สิบเจ็ด วันพร้อมปลูกนะครับ พร้อมปักดำเลยนะครับ ผมก็มาปักดำให้ลูกค้าแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปรับชมพร้อมกันนะครับ ว่าจะปักดำง่ายปักดำยากเพราะว่าแต่ละพื้นที่นี้ก็ปักดำไม่เหมือนกันครับบางที่ก็ลดจมครับบางที่ก็ปักดำแบบสบายๆบางที่ก็คันนาขั้นบันไดก็ ทำใจลำบากครับอาชีพรับจ้างดำนาแบบนี้ครับก็ต้องใจเย็นๆสู้เข้าไว้ครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับน้ำแห้งผมก็จะปักดำแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเริ่มปักดำกันแล้วนะครับคุณพ่อก็เริ่มปักดำกันมาได้ประมาณสี่รอบแล้วนะครับ น้ำยังเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้าพันธุ์ของเรามีความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็ปลายก็จะจมเป็นบางกอบางต้นอยู่นะครับ ครับแต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าข้าวกล้าพันธุ์ของเราอายุแค่สิบกว่าวันเองครับความแตกกอ ความติดไวก็จะไวมากครับ ประมาณครึ่งเดือนนี้มาดูได้เลยนะครับ เรารับประกันให้ติดไวแตกกอไวแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ครับปักดำกันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กล้าพันธุ์สวยๆแบบนี้กล้าพันธุ์แข็งแรงแบบนี้ครับปักดำแบบสบายๆเลยครับ ครับดู การลงของกล้าพันธุ์ครับสี่แถวสี่แถวสวยๆเลยครับท่านผู้ชม ก็อยู่ที่กล้าพันธุ์ด้วยนะครับถ้ากล้าพันธุ์เราดูแลดี เราก็จะปักดำได้ง่ายครับ ถ้ากล้าพันธุ์เราดูแลไม่ดีติดโรคติดเชื้อรานะครับ เรามาปักดำก็จะมีปัญหานะครับ แบบเดินตามแบบสี่แถว ของคูโบต้า เอส พี ดับเบิลยู สี่แปด ซี Plus ครับ ใช้ทนใช้ทานใช้นานมาหกปีแล้วครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ครับคันนี้ครับ ครับกล้าพันลงสีสวยเลยครับท่านผู้ชม สี่แถวสี่แถวเป็นแถวเป็นแนวไปเลยครับ กล้าพันอายุสิบกว่าวันนี้ติดง่ายแต่กอไวครับท่านผู้ชม รับประกันได้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยข้างหน้าก็เป็นสวนยางครับท่านผู้ชมครับสวนยางพารา อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ มีสวนยางเยอะที่สุด ในจังหวัดพะเยาครับ แล้วก็จังหวัดพะเยาก็ เป็นจังหวัดที่มีสวนยางเยอะที่สุดของภาคเหนือครับท่านผู้ชม อำเภอภูซางนี้ไปไหนๆก็เจอแต่สวนยางนะครับ ครับคุณพ่อก็เติมกล้าพันธุ์นะครับกล้าพันธุ์สำรองครับก็เอามาไว้ที่ ตะแกรงใส่กล้าพันธุ์สำรองครับ ครับโยนมาแล้วครับปักดำต่อครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ได้ปักดำนามาได้สี่แปลงใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็เหลืออีก สองแปลงตรงนี้ครับ นี่ครับเหลือสองแปลงใหญ่ๆแบบนี้อีกนะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก่อนเที่ยงก็คงจะเสร็จครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคุณพ่อก็กำลังปักดำก็อยู่ครับ กับรถคูโบต้าแบบเดินตามแบบสี่แถว เอส พี ดับเบิลยู สี่แปด ซี Plus ใช้รับจ้างดำนามาด้วยกันหกปีแล้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้อีกแปลงนะครับเป็นแปลงใหญ่ครับท่านผู้ชมครับมีทั้งหมดหกแปลงนะครับวันนี้ก็มาปักดำแต่เช้าครับก็คงเสร็จก่อนเที่ยงนะครับ นี่คุณพ่อกำลังปักดำตัดหัวอยู่นะครับ เอาถอยกันก่อนครับถอยกันก่อนครับ ถอยให้มา ชิดคนาชนคนากันก่อนครับแล้วก็ปักดำตัดหัวออกไปเลยครับ ครับปักหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไป อีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่านาไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องถอย ถอยหลังนิดนึงนะครับ ถอยหลังนิดนึงแล้วก็ ปักดำไปข้างหน้าเลยนะครับ สะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นนาแปลงเล็กแปลงใหญ่ครับ คูโบต้าแบบเดินตามแบบสี่แถวก็สามารถตอบสนองงานได้ดีครับท่านผู้ชม นะครับเหลือนิดเดียวครับท่านผู้ชมครับเหลือนิดเดียวแปลงนี้ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเสร็จแปลงนี้ก็ลงมาแปลงข้างล่างนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านของผมเองครับ ก็เป็นบ้านกอซาวตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ ไปที่ไหนแถวนี้ก็เจอแต่สวนยางนะครับ ที่นาผืนนี้ไม่เละแล้วก็ไม่จมนะครับ บางที่บางแห่งทั้งเละทั้งจมนะครับ รถของเราไปจมไปติดนะครับ นาผืนนี้ก็ถือว่า ปักดำได้สะดวกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยคุณพ่อก็กำลังเอากล้าพันธุ์เข้าใส่ครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาช่วยกันดำนานะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ